โอ้โหนัวแน่เลยห้องนี้ สวัสดีครับ มาวันนี้ผมเล่นมัมมี่นะครับ ห้องนี้ อ่า ห้องนี้ไม่ no ทอมสันนะครับผม แต่ว่า no จี จี เอ จี บี ไฟนะครับ แล้วก็ Addspeed เนาะ เอ้ย Addspeed ไม่ no ด้วยว่ะ เนื่องจาก Addspeed ไม่ no ผมบอกเลยว่า น่าจะแบบว่า <laughs> มีมัมมี่ speed boost ครับ ผมคิดว่ามัมมี่อาจจะจบเร็วอยู่นะ คิดว่า เห็นปะวิ่งโคตรเร็วเลยมัมมี่ ดื้อๆเนี่ย วิ่งวิ่งไปมั่วที่โดนตบไปเลยครับเพราะมัมมี่มันเร็วมากเนี่ยมันจะมีมัมมี่ที่วิ่งเร็วจัด เร็วกว่าเร็วแบบนี้แหละ เนี่ย เออเหอะ ผมขอยิงเล่นกันแล้วกันเพราะยังไงก็น่าจะโดนตบในภายภาคหลัง อ๋อคนนี้ โอ้โห เอื้อโอ้โหกำลังจะกด E เลยไม่ทันดูครับวิ่งเร็วมาได้ยินเสียงมาแบบเอื้อแล้วก็มาถึงตัวผมละโคตรเร็ว เดี๋ยวผมจะลองเผื่อเป็นตัวดูดดูครับ ไปเรียบร้อยโอ้โหเหลือคนเดียวโคตรเร็ว เร็วจัด มามามาเสียงไมค์ดังหรือเปล่าวะ ไม่ได้ปรับไมค์ คนนี้ต้องดูดอย่างเดียวครับเพราะดูเขาเป็นเขาเป็น Addspeed นะ Addspeed เป็น item เดียวที่ไม่ได้ปรับนะครับ <laughs> ที่ยังไม่ได้ปรับนะครับของเซิร์ฟ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเขากลายร่างละกลายร่างนี้ใครจะไปทันวะ ผมหันมาไม่ทันนะผมบอกเลยเขาวิ่งอย่างไว เอ้ยอุ้ยเกือบ สวยเอ้า โดนเฉย <laughs> เอ้ยเข้าสู่ฤดูที่ผมไอเยอะกว่าเดิมอีก หลายเท่า มาผมมากับทอมสันร่าง skin นะผมว่าลืมบอกไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ โอเคตอนนี้เราเล่นอยู่ตรงนี้กันแล้วกันครับ คือเนื่องจากว่ามันมีมัมมี่ที่เป็น Addspeed นะยังไงเขาทลายมาได้ครับแป๊บเดียวเท่านั้น เห็นนะเมื่อกี้ตัววินวอล์กวิ่งมาอย่างไวอ่ะเอ้ย อ้าวตก โอเคสวยตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนนะครับเพื่อนมีกระสุนไม่จำกัดนะครับ โอ้ยป้ายฮีโร่บังมัมมี่ตัวนั้นฟรีป่ะเนี่ยตัวฮีโร่อะ บังไม่เห็นนะเลี้ยวเป็นแผน ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหตรงนู้นเป็น เพื่อน Addspeed วิ่งไล่ฟันมัมมี่ครับโคตรตึง โอเคผมโดนมาแล้วนะ โอเคตกมันจะมาอีกตัวเนี่ย โอเคตก โอ้โห อย่างนี้ไม่ดีแล้ว เดี๋ยวประเด็นน่าจะมาถึงตัวแล้วนะครับ คิดว่าผมเป็นตัววินวอล์กก็เนสปีดอะโคตรเร็ว โอเค ตกครับ โอเค ช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างล่างนะครับ เราต้องไม่ลืมที่จะช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างล่าง อู้โดนใครจะไปรอดโอ้โหแม่งอย่างไวแต่ผมผมไม่เป็นดูดอะผมว่าจะเป็นดูดเพราะมันมีตัว Addspeed เนาะ Addspeed ที่มันนี่มากเลย อุ้ย ปืนอะไรอะ ทวินเหรอ <laughs> ทวินเหรอ <laughs> อึ๊บ มี speed อ่ะไม่มีเนาะ อึ๊บ อุ้ย จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัวดูด <laughs> แล้วผมวิ่งตกไม่ง่ายเลยเมื่อกี้ผมไม่ทำอะไรเลย โอ้โหตอนนี้เขาจะเขาตายเราโดนเขาฟันทีเดียวตายแล้วนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่ ที่ไม่ไกลล่าง โอ้วิ่งอย่างไว อีกคนนึงแอบเหรอ เดี๋ยววะ จะหายคนหนึ่งนะครับ ก็บัตรเป็น อยู่ไหนอะ อ่าอยู่ข้างนอกได้เลยเพราะตัวใหญ่มองเห็นเอ้า มาดูชนะแล้วครับนี่คือเห็นเห็นมีคนมาคอมเมนต์เนาะว่าเดี๋ยวแพทหน้ามัมมี่เขาปรับแล้ว น่าจะสู้คนได้ดีขึ้น เอาจริงๆ เออก็ควรปรับจริงๆแค่ปรับให้เลือดเพิ่มขึ้นก็น่าจะโอเคนะผมว่าเพราะว่ามัมมี่มันนั้นเนี่ยมันนั่นนี่เกินอะ โอ้ผมไม่ชอบตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนตัวอื่นอะ มันตบยากอะ ตบยากมาก ไม่ชอบตัวใหญ่แล้วมันเล่นยากเกิน เออ โหแล้วมันมีสองคน โอ้ตัวนี้มันเล่นยากอะ ถ้าตกมันแปลกๆเออ เออ โอเคเพื่อนไม่ได้หนึ่งครับเดี๋ยวผมจะล่อทางนี้แล้วกัน ถือว่าไม่ต้องมี จี บี แอล บี เค ได้แต่ว่ามี Addspeed ก็วิ่งเร็วเหมือนกันละ ไวจัดอะแบบไวเวอร์ ตึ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  โอเค ผมมองไม่เห็น โอ้ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว เอ้ยลูกหมด เอ้ยโอเค เดี๋ยวก็ตายแล้วครับยิงไปก่อนเดี๋ยวก็ตายแล้วโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงมัมมี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ลากมาไม่ทันนะเนี่ยมันไวเกินเอ้ยผมไม่ดูดผมไม่ดูด เดี๋ยวผมไปแอบก่อนแล้วกัน เฮ้ยมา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  เป็นดูดรอดูดอย่างเดียวครับเพราะว่ามันมีมันมีคนที่วิ่งเร็วมาก ฮึบ โดนไปหนึ่งแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราหนีกัน เขาจะไล่เราจนเราตายเราจะหนีกัน โอ้โอ้กูตาย เราตบเขาไปได้หนึ่งเอาเป็นดูดอีกรอบครับรออะไรล่ะครับไปรุ่นมาดิ อื้อหือเพื่อนไม่ทัน เอ๊ะ โอ้ยลูกซองเคซี่วีพอนเดี๋ยวนี้เซตเขามีให้เล่นวิ่งแบบ มามี่อันนี้เยอะจัด เดี๋ยวไปไล่ตัว Addspeed กันนะครับ <laughs> เอามาร์คก็จะบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปไล่ก็ได้มาร์คไม่น่าจะตายเร็ว อ่า มาครับ เราดูดเราดูด ฮึบ ไปทางไหนหน้าทีนี้กลับมานี่อ่ะ เนี่ย เออสวยครับเข้ามือ ทำไปเล่นมัมมี่โหดนะครับมัมมี่โหดคือถ้าคนไป Addspeed เป็นมัมมี่ มันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแป๊บเดียวก็จบแหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากครับเล่นๆไปเถอะเออ feel นั้น เอ๋ยมา เอ้ยมุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ดี ใจเพื่อน โอเค โอเคไม่ได้ขึ้นไม่ให้ขึ้น ข้างล่างตบเราได้อยู่นะครับเนี่ยมุมเนี่ย ใครฟันบีดขาหูตกใจหมด เอ้ยตกใจ มีแต่คนไวๆแม่งตกใจยิ่งไปเลย <laughs> ยิงทันไข่บ้างวะเนี่ยแม่งไวมากเลยเลย คือผมแทบจะการันตีปล่อยเมาส์ครับเพราะผมวิ่งผมแบบเล่นเมาส์ช้ามาก ดูดิวิ่งกระโดดแบบไม่ต้องเข้าตรงนี้ก็ได้อะแบบกระโดดมาได้เลยอะ Addspeed อะนะโคตรขี้โกง เขาไปไล่ใครอยู่วะเรามองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยเราเป็นตัวดูดครับถ้าถ้าเราเป็นมัมมี่เราจะเป็นตัวดูด อือหือ โอ้โหมาอย่างไว ตก โอ้โห อุ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยดูดิแบบมาเร็วจัดแล้ว เราก็สู้เหมือนกันนะ เราแบบห้องนี้แม่งไวมากแล้วคนเล่นเมาช้าอย่างเรา เฮ้ย ใช่ไหมเมื่อกี้อะไรแบบ นี่ไง โอเคเรามีเพื่อนยิงบอมรัวแล้วเราจะอยู่ได้สักพักแต่ยังไงมัมมี่ก็ชนะนะผมอะ เพราะมันมีมัมมี่ที่เป็น speed แล้วนะ โอ้โหเมื่อกี้เป็นศึกดวลกันชัดๆแบบยืนนิ่งๆให้มัมมี่ตบแต่ว่า คนก็เร็วเหมือนกัน โอเค ชิน่ากลัวจัดมัมมี่แม่งไวเกินดูดิ ทอมสันที่ว่าแน่นี่ก็ยิงไม่ทันนะครับมัมมี่มันมันเร็วมากมันต้องเป็นทางตรงทางยาวที่แบบจริงๆได้เนาะ ซึ่งพอไม่มีมันก็เท่านั้นอะ จะหันเมาส์ไปมั่วไม่ได้ <laughs> แต่เขาโดดเข้ามาแบบนี้เลยมองไม่ทันอีก ดูดิดูเพื่อนวิ่งดินี่เก็บ Addspeed แล้วยังถือลูกซองแล้วเมื่อกี้เก็บกล่องวิ่งเร็ว <laughs> หรือว่าตานี้คนชนะเฮ้ยทุกคน ตอนนี้คนชนะว่ะเพราะว่ามีเกิดน่าจะเกิดจนนั้นนี้แหละ โหเป็นไม่ได้ ดูไปเดี๋ยวคนวิ่งเร็วๆแล้วดูเราวิ่งเราวิ่งแบบของปกตินะครับเราไม่ได้ใส่ Addspeed นะ เย้ย ตกใจใครดัน อืมมืนมืนมืน <laughs> อันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ลองเล่นหรือเปล่าครับ โอเคผมได้หนึ่งตัวครับ ตกใจเพื่อนน้องมัมมี่ หมา เราเน้นมั่วไปก่อนครับไม่ไม่เน้นอะไรหรอกเน้นมั่วไปก่อนครับ ยิงโดนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อือหือ เฮ้ยโหกี่ตัววะนะ เขาก็ตบโดนเราแล้วนะเพื่อนไปไหน กี่ตัวข้างหลังผมอีกข้างหลังผมอีกเหรอใช่ไหม โอ้โห จะดูเราวิ่งเห็นไหมวิ่งอย่างช้าเลยหันเมาส์มาหันช้าช้า มาอุ้ยเพื่อนมะม่วงอ่ะคลาสสิกจัด ในห้องที่มันมีเป็นหัวสปีด <laughs> ต้องเป็นดัดอื่นนะผมว่า เอาไปเลยไปทวินเอาไปซับอีกทีนึงเอาไปอีก ตกใจหมด อ้าว ลาก่อนนะทุกคน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาจังหวะนี้ มันโดดมาอย่างแม่นเรียบร้อย รอดูตัววินวอล์กที่แบบมาไวๆเลย อืมตกไหมตก เร็วมาก โอเคเพื่อนเรามาครับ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  เดี๋ยวผมต้านให้ก่อนแล้วกัน โอเคโหมาแล้วเพื่อน Addspeed แล้ว อ้าว เพื่อนเรา เพื่อนเราเพื่อนเราโยนเลยแล้วมีสามคนอีกคนหนึ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมครับวิ่งเร็วๆหรือว่าตอนนี้ คน จะแพ้ โอเค เอ้ยโอเคโหดีนะตบไม่โดนโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูโดนกูโดนโดนอะไร ติดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เอ้ยโอ้โห รอดเฉยเว้ย เอ้ยไม่น่าพูดเลยยังไม่จบวินอย่าพูดอย่าพูดถ้าบอกยังไม่จบวินอย่าพูด <laughs> เป็นการเติมตัวเองแล้วโหห้าห้าว่ะ จะไปเล่นไป เดี๋ยวไม่น่าเล่นจบหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าผมน่าจะออกก่อนนะมันดึก เดี๋ยวนอนเดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวนอนเนี่ยครับ <laughs> เมื่อกี้ งงได้เองครับเมื่อกี้งงเหมือนกัน อึ๊บอ๋อคนออกเลยเหรอเมื่อกี้ ก็ว่าแล้วทำไมเขานี่กัน เอ้ยตะวิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเพื่อนเป็นบอม โห แล้วดูมันมีวิ่งอย่างไว อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้คนอะ เรียบร้อย ยิงไปก่อนครับตอนนี้ได้ยิงก็ยิงไปก่อน เรียบร้อยโดนเพื่อนนัวตายแน่ นี่ไง มีแต่คน อันนี้โปไหน อุ้ยเกือบตก โอ้ไม่นะน้อง ตายเร็วตายเร็ว <laughs> เหมือนไปเดียวตกได้เลยครับนะ โอ้เรายิงต้องยิงย้อยหลายลูกเนี่ย ที่จะผมจะยิงช่วยเพื่อนครับเพราะยิงมันจะสตันนี่ปึ่ง เอาไป ทำไมผมได้ยินเสียงทางขวาตัวหนึ่งวะ อีกหน่อยผมก็ตายแล้วทุกคน อ๋อเพื่อนใส่ต่างหูประตูผีเลยเลือดลด เขาไปไล่ใครอยู่วะ เขาไปไล่ใครอยู่ เรียบร้อยมาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหสแอลบีมาแล้วโอเค ไม่ให้ฝืนขึ้นโอ้โหไม่มีดูด ตกหนึ่ง <laughs> ตก ผมยิงไม่โดนแล้วผมยิงไม่โดนแล้วผมยิงไม่โดนแล้วโอเค <laughs> มันมีดูดเนี่ยผมกลัวดูดเนี่ยผมกลัวโดนดูดเนี่ย เออ โอเคเพื่อนเอาไปแล้วครับ <laughs> น่ากลัวว่ะแต่ละคน นี่ผมผมต้องเกาะตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่า เราจะเป็นเป้านิ่งเพราะว่าที่เหลือเขาวิ่งไวแล้วผมเป็นเป้านิ่ง <laughs> โอ้โหจนเขาจะเอาหมดแล้วครับเดี๋ยวผมก็น่าจะไปแล้วเหมือนกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันอ่าถ้าตานี้เป็นมัมมี่แล้วก็ตาหน้าเป็นคนแล้วเดี๋ยวออกครับ เพราะว่าดึกแล้ว เอ้ยไม่เป็นว่ะแต่ว่ามี ตัวไหนตัวไหนโอ้ยไม่มีว่ะ อ๋อ ชาวินกดสไนเล่น แต่จะเชื่อ เอ้ย <laughs> เอาสไนมาเล่นอะไรจะเชื่อครับมันไม่ได้เล่นดีนะ <laughs> สไนไม่บอกว่าเล่นยากหมดเลยครับมันต้องคนจู้จริงๆนะแล้วคนเล่นเมาส์เร็วอย่างผมเล่นเมาส์ช้ามันเล่นยากครับมันต้องแบบ อ่า ต้อง แท็กเป้าเร็วๆประมาณนึงแล้วก็สับเร็วๆอีกผมว่ามันสับยากครับ สำหรับผมนะ จบวันนี้แล้วกันครับเดี๋ยวจบวันนี้ไปเลยแล้วกัน อุ้ย ตกใจหมดเลย โหเพื่อน เพื่อนน่าจะเพิ่งเข้ามาเล่นหรือเปล่าแล้วเจอแบบมหาเทพ หืม ไม่ให้ขึ้น <laughs> ดูดิ โอ้โหเล่นเราเล่นแค่ไม่กี่วินเนี่ยครับสกอร์เราขึ้นมาลอยนะคือ damage ปืนมันแรงมากจริงครับ อึ๊บ จบนี่น่าจะนอนแล้วครับน่าจะไม่เล่นละ ง่วงแล้วล่ะ เนี่ยเพื่อนโดนยำ อืม อึ๊บโอเคได้ครับ เดี๋ยวกลับไปหนึ่ง ได้อีกหนึ่งครับผม ไม่รู้ยิงอยู่โดนหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่าเออน่าจะโดนแหละ โอเค โหยิงจนขึ้นเอ็ดน้ำเงินนะครับ คนน้อยเกินไปแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อนสู้ๆแต่โอ้โหคนเขาจะเลิกเล่นแล้วครับ เฮ้ย เพื่อนออกแล้ว <laughs> ที่หนึ่งออกแล้วป่ะนะใช่ปะ ถ้าดูเราวิ่งอย่างช้า โอ้โหโอเค ไปแล้วไปโอเคเดี๋ยวผมออกเลยแล้วกันเพราะว่ามันก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย